<laughs> คืองี้ คือผม อัดแล้วแล้วแบบคือทำคลิปเนี้ยทำรอบสองคือรอบแรกทำไปแล้วแล้วแบบ render แล้วมันก็ <laughs> เผลอไปลบคลิป เนื่องจากว่าแบบคือผมลบคลิปต้นฉบับที่อัดไว้ คือผมตัดคลิปไงคือผมถ่ายสองรอบแล้วมาต่อกัน แต่ไม่เป็นไรทำใหม่ ก็ สวัสดีครับ ผม Stikyz นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น deck Machina Shadowcraft นะฮะ ก็เราจะมีการ์ดใหม่ดังนี้ฮะ Jack Shovel Grave Digger ก็คือนักขุดศพ ก็ ก็ อืม ใบเนี้ยคือจะมี Bane แล้วถ้าเกิด เรียกจาก spell หรือเอฟเฟกเรียกจาก Fleeting Joy หรืออะไรเงี้ย จะได้บวก X บวก X กับ Rush X เท่ากับ Machina Follower ตัวอื่น และอีกใบหนึ่งคือตัวสำคัญคือ He Who One Lock ก็คือ Accelerate สาม จะเรียก Assembly รอยสามตัว แล้วก็นำตัวเองที่เป็นคอร์สเก้าที่ไม่มี Accelerate ขึ้นมา แล้วตัวเองก็มี Storm กับ Ward Reanimate แปด คือใน N เนี่ยใส่และเก่งเลย หรือจะ อนาคตอาจจะมีสายชุบที่แบบเล่นกับตัวนี้ก็ได้ และอีกใบหนึ่งที่สำคัญก็คือ Friend Forever ก็คือใช้ Play Point ตามการ์ดใบนี้เล่น Luna Game หรือ Enya Friendship ถ้า Necromancy สี่จะออกทั้งสองเอฟเฟกต์ Luna Game ก็คือชุบสี่ชุบสองชุบหนึ่ง ส่วน Enya Friendship ก็ heal สี่แล้วนำ Fleeting Joy ขึ้นมือ ก็ deck ก็มีเท่านี้แหละฮะ พอดีว่า deck นี้คือตอนผมไปเจอใน YouTube สมัยที่ไอ้เนี่ยคนเขาเล่น pre-release กันผมก็เอามา ผมก็ลืมไปแล้วว่ามาจากไหน แต่ว่าผมก็ไปเล่นเลยดีกว่า ไม่รอช้า แหมหัดรอบสองอ่ะ คราวนี้เล่นมาสักสองตาพอ โอเค แหมเล่นรอบก่อนคือผม <laughs> พากพากเสียงไปเล่นไปเลยนะ แบบพากเหมือนไอ้เนี่ย <laughs> ที่คลิปที่เราแบบเวสซาร์โอเค จะลองเอาอีกรอบก็ได้ แต่ถ่ายรอบแรกเสียงลมก็เข้า <laughs> อีกฝ่ายเป็นบัตรคาร์ฟงั้นเหรอ ช่างซ้ำซากซะจริงๆ
行くよ、お父さん。レムが銃を下します。
ในมือแรกของฉัน ฉัน จะเอาชาวล็อกเก็บไว้ ได้มาแล้วเอนเนีย เอาแล้วนะ turn แรกของฉันผ่าน turn เพียงเท่านี้ แต่ว่าถ้าบนมือฉันเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันจะเล่นอะไรไม่ได้จนถึง turn สามเลยนี่นะ อืม หมอนั่นต้องเล่นมา มาจิน่าบัตรคราฟแน่ๆ
見た目はともかく味はよし。
แล้วก็ดูมันเล่นซะ เล่นแม่กลัว เป็นโอกาสได้สูงที่เราจะแพ้เกมนี้
起動します。
โอเค นั่นมัน ผมก็เริ่มง่วงๆแล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ตีจะตีสี่แล้ว
百の夜
โอ้โห มือเขาดีจริงๆ
停止します。
เอ
停止します。
มือเขาดีจนไม่รู้จะพูดยังไงดีเนี่ย
続くとしよう。
攻撃、攻撃。停止します。停止します。
憎い憎い。
โอเคเคลียร์ให้หมด
停止します。
อืม
刺して注入、デビルパワー。不愉快です。
Devil Power มีชาช็อตนี่เหรอ
悪魔の治療は痛いですよ。
ก็อย่างที่คิดไว้แล้วเชียว เพราะจากที่ฉันเล่นเจอกับผู้เล่นบัตรคราฟแล้วก็ turn นี้เขาก็จะได้มีชาช็อตตลอด จากนั้น turn หน้าเขาก็จะได้เล่นเนเรียแน่ๆ
誓いは永遠、口づけは刹那。
โอเค ฉันก็จะเล่นไซเลสใน turn นี้
青きバラ、無粋な方。治療終了。
แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายเนเรียมา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง <laughs> อย่าเถอะนะ ฉันขอร้อง
機械と自然の調和を目指す。今、誓います。
โอเค โอเค
百の夜朝焼けに立つ。
停止します。
今
起動します。この心はガラクタじゃない。
ชิโนบุงั้นเหรอ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันจะ Union Burst ได้ใน turn แปด
ファントムテラー。これが私、いや
ยา
私だって
続くとしよ
起動します。
Fleeting Joy มาแล้วสินะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ฉันจะแพ้ใน turn นี้เลย
いただきますわ。か弱い私に加減を頼むよ。
นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ อืม
First one、unlock。
ช่างจบง่ายจริง
霊体も鍛えないとダメですね。
ๆ เออโอเค ตอนนี้ผมเริ่มง่วงจนจนไม่มีแรงจะพากกันนะ เอาแบบปกติดีกว่า ก็ช่วงนี้ไต่แรงก็ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่เดิม
行くよ、お父さん。
アーティファクトは私に従う。
พอเท่าครับ โอเค ถ้าเกิดตานี้ชนะก็พอละ อืม
見たまえ、
อ่า เขาเล่น artifact
我が輩の発明。
ก็ถ้าเกิดไม่โดนไฮโลใส่ก็ชนะแหละ
命惜しくば踏み込むな。石頭だぞ。
อืม artifact ใส่สิ่งนี้ได้เหรอเนี่ย งั้นก็คงไม่ใช่ artifact ละ
恐れよ。
เขาต้องเล่นเบลฟอร์เมตแน่ๆ เป็นศัตรูที่ช่างน่ากลัวจริงๆ โอ้ย
諦めはしないさ。
เฮ้อ
戦って。
อีโวเลยงั้นเหรอ
霊界へお送りします。安らかに眠れ。お父さん、許しません。
โอเค จากนั้นก็เอาโกสโจมตี
憎い。
ก็ต้องรอดูนะฮะว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเด็กมาจิน่าชาโดนี่จะมีคนเล่นนอกจากผมหรือยังนะ
この国、打ち込む価値ある。
ก็ น่าจะเป็น เอ เอฟ ผสมเบลฟอร์เมตป่ะ โห
お願い。
มือเขาไม่ดีหรือว่า
打ち立てよう
เขาอยากใช้ทำอะไรอะ
我が研究。
โอเค <laughs>
うかつでした。
ลงเอนเนีย อืม ฮิวงั้นเหรอ
この心はガラクタじゃない。私だって。
ถ้าเกิดเด็กนี้เราได้ใช้ Fleeting Joy เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่สวยมาก ก็นะ
この剣、打ち込む価値あり。
โอเค
あなたは排除する。
打ち立てよう我が研究。
小よし、
ก๊อป
大なし。
ก๊อปวาง Ctrl C Ctrl V
私じゃダメですね。
อีโว
死体は資源。
ファントムテラー。
おはようだよ。
起動します。
掘り返す。
打ち破られ。
โจมตี
信じない。
ดูการลงบอร์ดของอีกฝ่ายมาแล้วกัน เทิร์นหน้าคงได้ใช้ละ ก็ อืม จะทำอะไรต่อนะอีกฝ่าย
では、出来を試す。
ถ้าเขาใส่เทคโนโลยีนี่คือตลกนะเนี่ย หืม มีแมกนาใจแอน
小よし、大。
มาจิน่าเขา เฮ้ย ถ้าเกิดเป็นผมเป็นเขานี่ผมจะเอาแมกนาใจแอนมาลงนะ หรือเขาจะทำคอมโบอาร์ติแฟกต์
停止します。
เนี่ย
攻撃、攻撃。
ถ้าลงแมกนาใจแอนมันจะเคลียร์ได้มากกว่านี้นะ
次に打つ。
ルナのために、お願い。
了解へお送りします。
死体は論じます。
停止します。
โอเค
掘り返す。
攻撃。
มิดเพย์ป่ะเนี่ย คือ หรือเขา โอเค คอร์สเจ็ดนั่นแน่เลย เจ็ดห้าห้า เอาไม่ใช่ พาราดิมก่อน
うかつでした。
アーティファクトが語ってくれる。
นี่ไงตัวนี้มาเลย อ่า เพิ่งได้แค่สามตัวเองเหรอเนี่ย โอเค ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา ฟีดดิ้ง อืม อืม สตอมเหรอ สตอมสองตัวเลย ถ้าเป็นผมผมจะเอาวอร์ดมาสักตัวนะ
この心がきっと力に。
受け取れ、赤下のオーディエンス。
取り返す。
騒ぎやがれ。
声が呼んで。
攻撃。
โอเค ให้เขาเคลียร์บอร์ดเราเองแล้วกัน แล้วเราก็ยังมี Fleeting Joy รอบที่สอง ฮะ ว่าไง อืม โห เข้าหน้ามาเลย
小よし、
ก๊อปไหน
大よし。
ก๊อปฮิว ได้เอนเนียป่ะ
この心はガラクタじゃない。
น้องเอนเนียน่ารักมาก อ้าว แล้วทำไมไม่ใช่เอนเนียอนิเมะนะ ชุบมาแล้ว อ้าว เฮ้ย ผม
人にやるものだ。
อ๋อ สงสัยคงจะเป็นไอ้ดูกมันไม่ไอ้นี่ ก่อนนะ
受け取れ、
攻撃。
赤下のオーディエンス。騒ぎやがれ。
取り返す。
いや、痛い。いや、私だって。
อืม น่าจะชนะแล้วมั้ง
寂しいのに。
โอเค เรียบร้อย คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ อาจจะสั้นหรือ แล้วก็เงียบไปหน่อยแต่ เด็กมาชิน่าชาโดมันก็เก่งอยู่นะ
例の皆さんも
อ่ะเดี๋ยวผมจะถามทุกคนในที่โพสต์เลย
ありがとうございました。
อยากให้ผมไต่แกนมาร์ทด้วยเด็กนี้ไหม ก็ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ